บางสิ่งกำลังพุ่งตรงมาหาคุณ สิ่งนั้นคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดทพลังงานของคนราศีพิจิก สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่ปากร้ายแต่ว่าใจดีหรือว่าปากแข็งแต่ว่าใจอ่อนนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ มีความมุทะลุดุดัน มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีแนวทางเป็นของตัวเอง ปากอาจจะบอกว่าไม่แคร์นะคะ การกระทำอาจจะเป็นเหมือนไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่ ลึกๆในใจเป็นคนที่แคร์คนอื่นนะคะ รักใครรักจริง มีความอ่อนโยน มีความอ่อนหวาน มีความคิดมากนะคะ อยู่ภายในหัวใจ อาจจะเพราะว่าสร้างเกราะขึ้นมาปกป้อง ความเจ็บปวดความเสียใจ ความกลัว หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในใจก็ได้นะคะ ก็เลยทำเป็นนิ่งๆ เหมือนเป็นคนแข็งกระด้าง เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่ ลึกๆในใจนั้นก็คือคิดมากคิดเยอะ แบกหลายสิ่งหลายอย่างไว้ภายในหัวใจนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยชอบแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็น ไม่ชอบมากๆให้ใครได้มาเห็นน้ำตาหรือว่ามุมที่คุณอ่อนแอนะคะ เรามาดูกันว่า อะไรกำลังพุ่งตรงมาหาคุณนะคะ สิ่งที่กำลังพุ่งตรงมาหาคุณคืออะไรนะคะ คิงถือไม้นะคะ หน้าที่การงานความมั่นคงนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ สถานการณ์ใหม่ๆที่มีเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ชีวิตไม่มีทางตันแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้คุณก็ได้ สิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณขอพรไว้ กำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะ ที่ช่วยเหมือนกับทำให้สิ่งที่คุณรอคอยเกิดขึ้นได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ความคลาคาซังก่อนหน้านี้ ปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นะคะ ปัญหาที่มืดแปดด้าน หากว่าก่อนหน้านี้คุณเครียด คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องใดอยู่ เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับคุณหาทางออกไม่ได้ เหมือนคุณพบเจอทางตัน คุณไม่รู้จะไปทางไหน รู้สึกหันซ้ายก็ติดขัด หันขวาก็ติดขัด ทำให้คุณเหมือนกับ ตายทั้งเป็นนะคะ ความรู้สึกก็คือไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากๆนะคะ ตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นความโชคดี เป็นหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงก็ได้นะคะ มีทางเลือกให้คุณสามารถลอดผ่านไปได้ ชีวิตของคุณจะไม่พบเจอกับทางตัน หรือว่าไม่ติดอยู่กับทางตัน จริงๆมันมีทางออกอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดไม่ได้ หรือว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจให้เหมือนกับ ผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่กำลังจะพุ่งตรงมาหาคุณก็คือทางออกในปัญหานั้น สถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับทางออกนี้อีก หรือว่าสถานการณ์ที่คุณจะพบเจอนี้อีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณจะได้พบเจอนี้อีก สิ่งต่างๆจะเริ่มดีขึ้น ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ พลังงานของอัศวินถือถ้วยเนาะ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นภายในหัวใจของคุณเองนะคะ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรสถานการณ์รอบตัวของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องตึงเครียดเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง เรื่องราวในอดีตที่คุณผิดพลาดเสียใจนะคะ ที่คุณยังคงรู้สึกผิดหวังอยู่นะคะ ปล่อยมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ move on จากเรื่องราวเดิมๆนะคะ สิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ คนดีๆรอคอยคุณอยู่ ครอบครัวของคุณรอคอยคุณอยู่นะคะ แล้วก็ความผูกพันความจริงใจนะคะ ด้ายแดงของคุณนั่นเอง หากว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังเครียดกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่ได้ ชีวิตเหมือนพบเจอทางตันนะคะ อีกนิดเดียวก็เหมือนตายทั้งเป็นแล้วนะคะ พยายามจะเข้มแข็ง พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟันให้ผ่านพ้นเรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของเดธกับอัศวินถือดาบเนาะ เหมือนกับพยายามสร้างเกราะกำแพง ขึ้นมาให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งเพื่อปิดบังซ่อนเร้นความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ พยายามจะเข้มแข็งแต่ว่าบางทีอาจจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างก็ได้ แต่ลึกๆในใจของคุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่คิดมากนะคะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆ แต่ว่าไม่อยากให้ใครได้เห็น จุดอ่อนแอตรงนี้ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา ไม่อยากให้ใครรับรู้ว่าคุณเศร้า คุณทุกข์ คุณพบเจอปัญหา คุณก็เลยสร้างเกราะของความเข้มแข็งขึ้นมา แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างไปนั่นเองนะคะ สิ่งที่กำลังจะพุ่งตรงมาหาคุณก็คือ สถานการณ์ที่ผ่อนคลายมากขึ้น ทางออกในปัญหาที่คุณกำลังได้พบเจอที่คุณกำลังเก็บไว้ที่คุณกำลังซ่อนไว้นั่นเองนะคะ ตัวเลือกสถานการณ์ใหม่ๆ มีเข้ามาให้เลือก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรไว้ก็ได้ กำลังจะให้พรนั้นกับคุณ ทางออกของปัญหาสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะไม่มืดบอดหรือว่าจมอยู่กับทางตันนั้นนานนะคะ ทางออกหนทางแก้ไขสถานการณ์ที่ดีขึ้นกำลังพุ่งตรงมาหาคุณ กำลังจะเข้ามาให้คุณได้รับรู้ให้คุณสามารถแก้ไขได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น หัวใจของคุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะ หัวใจของคุณจะอบอุ่นอ่อนโยนขึ้น แล้วคุณจะเข้มแข็งขึ้น ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนเดิมนะคะ จบสิ้นเรื่องราวเก่าๆที่ฝังใจคุณแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ move on สิ่งดีๆนะคะ ครอบครัวความรักรอคอยที่จะพบเจอกับคุณอยู่ คุณขังตัวเองไว้กับความเครียดความกังวลมาสักพักแล้ว ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยหัวใจของคุณเอง ให้ได้ยิ้ม ให้ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ หากว่าสิ่งที่คาราคาซังอยู่ในหัวใจของคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรัก อาจจะเป็นคนเก่า คนที่จบสิ้นเลิกลากันไปก็ได้ คุณยังคงเสียใจ คุณยังคงไม่ลืม คุณยังคงเสียดายเรื่องราวดีๆ เรื่องราวเก่าๆ ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยพันธนาการนั้นออกจากหัวใจของคุณแล้ว เริ่มต้นใหม่ รักดีๆ คนที่ใช่ หากว่าเขาคือคนที่ใช่ คุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมาหากันอีก แต่หากว่าเขาคือคนไม่ใช่ คนที่ถูกต้อง คนที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณ รักแท้ของคุณจะมาพบมาเจอกับคุณ ทั้งสิบเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยเป็นด้ายแดงของคุณที่คุณจะได้พบเจอนะคะ แต่หากว่าเรื่องราวที่คุณกำลังพบเจอ ปัญหาอุปสรรคที่คุณได้พบเจอ เป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานหาทางออกไม่ได้ ติดขัด ชะงักงันนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินไม่ดีขึ้น หรือว่าอาจจะพบเจอปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ เป็นปมที่ แก้อย่างหนึ่งก็ไปมัดอย่างหนึ่ง แก้อย่างหนึ่งก็ไปมัดอย่างหนึ่งนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้น อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้ เข้ามาให้คำแนะนำ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรไว้ก็ได้นะคะ ทางออกจะมีเข้ามาให้กับคุณ คุณจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอนั้น เริ่มต้นใหม่ อาจจะมีงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ หรือว่ารีเซ็ตสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรค สามารถเคลียร์ตัวนั้นออกไปได้นะคะ สามารถแก้ไขสะสางได้ ชีวิตของคุณจะได้มีเวลาให้กับเรื่องราวอื่นๆ ให้กับคนรัก ให้กับความรัก ให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ ปัญหาจบไป ความเครียดจบไป มีเวลาให้กับสิ่งดีๆ ให้กับความรู้สึกดีๆ ให้กับคนรัก ความรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ